ทำไมผมถึงไม่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นทองล้นสีเขียวหรือว่าจะเป็นหนึ่งอินทรีย์ดินก่อนเป็นเบอร์แรกเข้าใจครับผมว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนๆอยากจะทำเป็นการเกษตรแบบออร์แกนิกเกษตรอินทรีย์พอแล้วครับกับปุ๋ยเคมีไม่อยากจะใช้เคมีอีกต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าประวัติของธรรมชาติในต้นไม้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นตัวดินไม่ว่าจะเป็นระบบนิเวศถ้าเกิดเขาเคยใช้ปุ๋ยเคมีมาก่อนผมไม่แนะนำให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เป็นเบอร์แรกเพราะถ้าเกิดเราใช้ปุ๊บระบบนิเวศมันจะน็อกครับมันจะส่งผลทำให้ต้นไม้เนี่ยชะงักการเจริญเติบโตเพราะว่ามันกินปุ๋ยอินทรีย์ไม่เป็นมันเคยกินแต่เคมีมาตลอดทั้งชีวิตครับแต่วันนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนแบบหักดิบเลยเนี่ยกว่าต้นไม้มันจะฟื้นตัวเองจะพยายามเข้าใจรสชาติของอินทรีย์เนี่ยมันก็จะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเลยเปรียบเสมือนเราฮะเราเป็นคนไทยใช่ไหมฮะเราไปเที่ยวต่างประเทศวันสองวันแรกเนี่ยเราจะรู้สึกเลยครับอาหารของเขาไม่ค่อยอร่อยเลยไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่เราจำเป็นต้องมีน้ำพริกจำเป็นต้องมีน้ำปลาเพราะเรายังคุ้นชินกับรสชาติเดิมแต่ถ้าเกิดเราอยู่นานไปนานไปเรื่อยๆเราอาจจะไม่ต้องกินน้ำพริกอีกแล้วเพราะว่าเราเริ่มคุ้นชินกับอาหารในต่างประเทศเรียบร้อยแล้วต้นไม้ก็เหมือนกันครับณตอนนี้เนี่ยอดีตต้นไม้เคยกินปุ๋ยเคมีอย่างเดียวมาหักดิบเป็นปุ๋ยอินทรีย์เลยจึงไม่เหมาะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าในที่ดินของเราเคยมีประวัติการใช้ปุ๋ยเคมีมาก่อนหรือถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยฉันเพิ่งปลูกเนี่ยเพิ่งลงเลยเราต้องสืบประวัติครับว่าที่ดินตรงนี้เนี่ยเขาเอาไปทำเพาะปลูกอะไรเขาเคยใช้ปุ๋ยแบบไหนมันไม่อยู่ที่ต้นไม้ครับมันอยู่ที่ดินแต่เพื่อกันเหนียวกลางๆครับผมแนะนำว่าควรจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีก่อนเพราะพอเวลาเราหว่านเข้าไปปุ๊บเนี่ยต้นไม้ก็จะรู้สึกว่าอ๋อรสชาติของความเป็นเคมีมันยังพอมีอยู่โอเคฉันก็กินได้ครับค่อยๆปรับโหมดครับปรับสภาพไปการที่เราจะเลิกบุหรี่เนี่ยเลิกหักดิบเลยเนี่ยมันก็ได้ครับแต่มันก็ยากหน่อยอาจจะต้องใช้หมากฝรั่งนิโคตินตัวนี้ก็เหมือนกันครับเปลี่ยนจากเคมีมาเป็นอินทรีย์ด้วยการค่อยๆลดค่อยๆละด้วยการใช้อินทรีย์เคมีก่อนซึ่งปุ๋ยอินทรีย์เคมีของ Join&Coin นะฮะอันนี้ผมต้องบอกให้เพื่อนๆสบายใจครับว่าเคมีที่อยู่ในปุ๋ยอินทรีย์เคมีไม่ใช่เคมีสังเคราะห์แต่เป็นเคมีที่สกัดมาจากอินทรีย์วัตถุซึ่งหัวข้อนี้เนี่ยผมเคยทำเป็นคลิปวิดีโอหนึ่งไปแล้วนะครับว่าเคมีในปุ๋ยอินทรีย์เคมีในเครือของ Join&Coin มาจากไหนมันไม่ใช่เคมีทางวิทยาศาสตร์ครับแต่มันเป็นเคมีสกัดจากธาตุอาหารที่หมักบ่มด้วยอินทรีย์วัตถุก็เลยไม่มีสารตกค้างสามารถที่ทำเป็นเกษตรอินทรีย์หรือเกษตรออร์แกนิกได้ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม นะฮะอันเนี้ยมีใบ cert จาก ไอ เอฟ โอ ด้วยว่าเป็นปุ๋ยออร์แกนิกอันนี้เราสามารถที่จะปรับสภาพสิ่งแวดล้อมของต้นไม้ได้ ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับแล้วเราต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีประมาณเท่าไหร่ล่ะมันถึงจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ได้ ใช้ประมาณสัก หนึ่ง ปี หรือประมาณสัก สอง ฤดูกาลถึง สาม ฤดูกาลระบบนิเวศของเรามันก็จะค่อยๆปรับสภาพครับอ๋อโอเคกินเคมีได้ลดเคมีลงเพิ่มอินทรีย์ครับมันก็จะรู้จักการย่อยอินทรีย์พอพ้นช่วงเวลานี้โอเคเราก็ค่อยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนฮะผมก็เลยไม่แนะนำให้เพื่อนๆใช้ปุ๋ยอินทรีย์เป็นเบอร์แรกปรับสภาพก่อนครับให้ต้นไม้คุ้นชินให้ดินคุ้นชินให้ระบบนิเวศคุ้นชินแล้วค่อยๆโยกอินทรีย์เข้าสวนเราทีละน้อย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 เพื่อป้องกันการชะงักการเจริญเติบโตของต้นไม้นั่นเองแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ทำแบบนี้ก็ได้นะฮะแล้วแต่เพื่อนๆแต่เพื่อนๆจะเห็นผลลัพธ์ที่ช้าไปมากกว่าเดิมแทนที่เพื่อนๆจะเห็นผลลัพธ์สิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนก็อาจจะเป็นสองเดือนหรือสามเดือนไปถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเพื่อนๆอาจจะกลับมาต่อว่าผมว่าเอ้ยปุ๋ยคุณไม่ดีเลยทำไมใช้แล้วไม่เห็นผลก็เพราะสาเหตุนี้แหละครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมอยากจะซักถามประเด็นอื่นๆที่นอกเหนือจากที่ผมพูดนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ